สวัสดีครับผมท่านผู้ชม คลิปนี้ผมก็มาถ่ายทำทุเรียน ดินทรายนะครับ ที่ยโสธรนะครับผม อายุทุเรียนของผมที่ปลูกตอนนี้นะครับ2 ปีครึ่งนะครับ สองต้นนี้เป็นมูซันคิง แตกยอดมานะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่า อากาศหนาวนะครับ ทำให้ใบเล็ก แต่ว่ายอดที่จะออกมาใหม่ตรงนี้นะครับ ก็ ยอดใหญ่นะครับ ข้างบนก็สูงท่วม ไม้ไผ่แล้วนะครับ ตรงนู้นนะครับ ลมตีก็นี่ครับผม อาการแบบนี้นะครับผมใบขาด ตรงนี้นะครับผมอยู่ประมาณไร่กว่านะครับ ปลูก7 เมตรคูณ7 เมตร ระยะปลูกนะครับ นี่ยอดก็ กำลังจะแตกนะครับผม ช่วงนี้ยอดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ใบก็เขียวใช้ได้เลยครับ ช่วงนี้ครับ ถึงไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่เขียวมากครับ ก็ถือว่า โอเคเลยครับ ต้นเล็กปลูกซ่อมนะครับผม สวยใช้ได้ครับ ลมแรงครับช่วงนี้ ทำให้ ต้น กิ่งมัน ขาดแล้วก็มันก็จะลู่ลมมาทางนี้นะครับผม มาทางข้างหลัง ครั้งที่แล้วนะครับผมตรงนี้ ใบจะเหลืองนะครับ อันนี้ก็เริ่มเขียวมานิดนึงนะครับผม ถ้าแก่กว่านี้ก็น่าจะเขียวกว่านี้นะครับ ใบแหว่งใบแหว่ง นวลทองจันทร์ ช่วงนี้ยังไม่แตกยอดดีนะครับผมมีบางต้นที่แตก สวยใช้ได้ระดับหนึ่งครับผม นวลทองจันทร์ ตัวนี้ หมอนทองครับยอดกำลังมาครับ ยอดก็จะเหลืองนิดๆนะครับผม อากาศมันหนาวนะครับก็ทำให้ยอด ขอบใบแตกนะครับยอดอ่อนเพราะว่าลมตี ตัวนี้ก็สวยใช้ได้ครับผม ตัวนี้มูซันชิงครับ ยอดเริ่มเขียวแล้วเริ่มดูดีนะครับผม ตัวนี้ก็เริ่มแตกยอด ตัวนี้ก็ พอใช้ได้ครับ ตัวนี้ก็ ใช้ได้ครับผม ตัวนี้ทองหลินจงครับ ซ่อมปลูกซ่อม นี้ก็ทองหลินจง ตัวนี้เริ่มสวยครับผม มียอดแทงออกมาแล้วก็ ดูแล้วเป็นทรงพุ่มนิดนึง ตัวนี้หมอนทองก็สวยนะครับ พอใช้ได้เลยครับ ถึงใบไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ทำให้ ดูดีขึ้น ใบเขียวขึ้นนะครับ
Hustle hard, hustle every single day.
ต้นนี้
I'll be making moves till I'm buried in my grave.
นวลทองจันทร์
To the system, I don't wanna be
ต้นนี้หมอนทองครับผมแตกยอดมาใหม่นะครับ เจออากาศหนาวใบก็จะเหลืองประมาณนี้ครับ นี่ครับผมออกเหลืองๆนะครับ แต่สักพักก็เดี๋ยวก็เขียวเองครับผม ถ้าอากาศร้อนเดี๋ยวก็เขียวเองครับ ฉีดฮอร์โมนฉีดอะไรไปด้วยนะครับผม แล้วก็อย่างที่บอกผมซื้อไอตัวสังกะสีเอ้ยไม่ใช่ ซื้อตัวธาตุเหล็กมานะครับ มาฉีด2 รอบแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะดีขึ้น
I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter.
โอเคครับผม คลิปนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วครับ ลาไปก่อนแล้วครับผม บ๊ายบาย รักทุกคน จุ๊บจุ๊บ